ยกขวาขึ้นมา JOSIMAR ได้ขึ้นครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อ ซื้อแล้วก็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 ซื้อโก ผู้ทำประตูให้กับPSUสุราษฎร์ธานีซิตี้ขึ้นนำ 1-0 ได้แก่หมายเลข2 JOSIMAR TIAGO DA SILVA ขึ้นนำ 1-0 ครับเสียงขาดหายไปนะเพราะว่าผู้บรรยายต้อง 1-0 นะ โอ้โหทีเด็ดจริงๆครับเดี๋ยวมาดูรีเพย์กันครับนี่ฮะ จังหวะโยนของอภิสิทธิ์ช่วยกลับนะฮะ แล้วไปลงที่ศีรษะของ JOSIMAR พอดิบพอดีครับย้อยเกือบถึงสามเหลี่ยมนี้ สายเปิดเสาสอง JOSIMAR ซื้อแล้วก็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 ซื้อโก ผู้ทำประตูที่สองกับPSUสุราษฎร์ธานีซิตี้ ได้แก่หมายเลข2 JOSIMAR TIAGO DA SILVA 2-0 ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยเสียงผมอาจจะหายไปในโฆษกสนามด้วยนะครับ แต่ดูรีเพย์ฮะ นี่ฮะจังหวะเปิดของทางด้านสราวุธชิดไทยฮะ ตายไป 2-2 ครับจุดนัดพบครับ JOSIMAR อู เลยมือของมูฮัมหมัดมามะไปครับไม่พอดิบพอดีจริงๆครับ โอ้ถ้า เลยไปนิดเดียวครับดูแล้วไปตรงศีรษะของ JOSIMAR เลยฮะ 2-0 ครับ เหลี่ยมขวาของอภิสิทธิ์เปิดขึ้นมาแล้ว JOSIMAR ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก ผู้ทำประตูที่3ให้PSUสุราษฎร์ธานีซิตี้ ได้แก่หมายเลข2 JOSIMAR DA SILVA แฮตทริกครับแต่ลูกที่3นี่เดี๋ยวรอการยืนยันจากแมตช์คอมก่อนนะฮะว่า เป็นประตูเข้าประตูตัวเองหรือว่าเป็นการทำประตูของ JOSIMAR นะฮะ แต่โฆษกสนาม แล้วก็หมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับ หมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรก PSU สุราษฎร์ธานีซิตี้นำปัตตานี FC 3-0 พักกันสักครู่แล้วมาชมครึ่งหลังกันต่อ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อฮะ
เดิน เข้า